ค่ะมื้อนี้ก็มาชมทุเรียนนะคะอยู่ไสก่อคะพ่อ
อยู่อำเภอหนองคุณครับจังหวัดอุบลบ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่หก ตะเก่า อำเภอหนองคุณ
ค่ะมื้อนี้ก็มาชมทุเรียนอ่าจักไร่ค่ะพ่อทุเรียน
สิบสิบเจ็ดไร่ครับ
ทุเรียนสิบเจ็ดไร่มีพันธุ์หยังแหน่ล่ะพ่อ
มีแต่หมอนอย่างเดียวครับ
อ๋อหมอนปลูกหมอนทองอย่างเดียวเลย
ครับ
จักปีล่ะค่ะ
มันได้แปดปีครับถึงเก้าปีประมาณประมาณเมษา
อืมก็จะ
แต่เก้าปีเต็ม
ครบเก้าปีเต็ม
ครับ
มันมีปัญหาหยังอยู่บ่ล่ะพ่อ
ปัญหากะนี่ละบักเพียกิน ยอดเป็นการถูบนี่แหละครับ กับกับเสือล่า
เพลี้ยกินยอดก้านธูป
เป็นการถูบกับเสือล่า สองอย่าง
อ้าวแล้วพ่อรู้จักอั่นปุ๋ย RD สองห้าห้าหนึ่งได้จั่งใดคะ
ก็เบิ่งตาม YouTube ครับ
อ๋อดู YouTube
ครับ
เบิ่ง YouTube เอาอ้ายเป็นคนเบิ่งบ่จ๊ะ
ครับพ่อใหญ่เป็นคนเบิ่งผมสั่งให้
อ๋อ
ผู้สั่งครับผู้สั่ง
ผู้สั่ง
ครับผมผมเบิ่งเบิ่งเป็นแต่ว่าสั่งบ่เป็น
อ๋อ ดูดูได้แต่ว่าสั่งบ่เป็นบ่พ่อ
แม่น
อ่ารู้จัก RD สองห้าห้าหนึ่งนี่มาโดนแล้วบ่คะ
เบิ่งมาอยู่ประมาณปีหนึ่งครับ
อ๋อประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ได้ได้ใช้จักครั้งแล้วพ่อ
เอามาสั่งมาสองขวดแต่ว่าใส่บ่ทันเบิดครับ
อ๋อสั่งมาสองขวด
เอามาใส่ลองลองลองใส่เบิ่งใส่
อ่าทุเรียนต้นใหญ่นี่ยังบ่ทันได้เคยใช้แม่นบ่คะ
บ่ทันได้เคยใส่ครับ
อืม
ใส่ใส่ทุเรียนหน่อยลองเบิ่งนะครับ
ทุเรียนน้อย
ครับ
ทุเรียนน้อยนี่จักไร่นะคะพ่อ
ทุเรียนหน่อยนี่ประมาณเกือบเกือบสี่ไร่ครับร้อยร้อยต้น
สี่ไร่ ร้อยกว่าต้นจักปีล่ะพ่อ
เขาก็ได้ประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือน พาเดี๋ยวไปเบิ่งต้นทุเรียน
สุดสี่เดือนเป็นไงบ้างครับ ผลเป็นเป็นไงบ้างครับ
มัน
ได้ได้ใช้หรือเปล่าพ่อได้ได้ใช้หรือยัง
ได้ได้ใส่มันก็ฉีดลงประมาณหกเจ็ดเทื่อครับ มันก็บ่แต่ว่ามันดีก็บ่ทันว่าดีก็บ่ทันว่าบ่ดีก็บ่ทันว่า
อ๋อ
เพราะว่าต้องต้องต้องลองมันให้มันเบิดประมาณสองขวดจึงรู้ผลนะครับ
ติดตามผลก่อน
ครับ
มันมีผลแตกต่างอะไรดีขึ้นมาไหม
ครับ ครับเพราะว่าการใส่ของผมมันสิบ่ได้ใส่กับกับตัวอื่นแกมนะครับสิบ่ได้ผสมผสานคือว่าใส่ตัวนี้เบิดแล้วเป็นจังไดก็ถ้ามันดีคือใส่ต่อถ้าบ่ใส่คือว่า
อ๋อ
ถ้าบ่ดีก็คือว่าหยุดแค่นั้นต้องต้องต้องลองตัวใหม่อีก
อืม พ่อไม่ได้ใช้ตัวอื่นนะคะใช้ตัว RD สองห้าห้าหนึ่งตัวเดียว ใช่ไหม
ครับ
บ่ได้ใช้
ฮอร์โมนก็บ่ได้ใส่ครับใส่แต่ อาร์ ดี อย่างเดียว
สั่ง อาร์ ดี อย่างเดียว
ที่ทั้งดินนั่นใส่ครับใส่ปุ๋ย
อ๋อปุ๋ยพ่อใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยเคมีชีวภาพครับ
อ๋อ เพิ่งทดลอง เดี๋ยวไปดูต้น ทุเรียน ที่มันมีปัญหา
ปัญหามีครับมันมีอยู่หั่น
เอาตัวนี้ดีเอาตัวนี้ล่ะค่ะ
ที่เบิ่งเบิ่งต้นได้ก็ได้ครับเลือกเลือกเอาเลย ส่วนปัญหาคือต้นนี้ครับนี่ ปัญหาการถูก
มันอะไร
การทูบเนาะ
มันได้
ครับ
อ่าการทูบ
นี่แหละปัญหาคือการถูก
มันเป็นจั่งใดพ่อ อ๋อมันแตกจั่งซี้ใบจั่งซี้บ่
นี่แหละครับการการถูก ยอดบ่ออกก็ใบบ่มีนะครับง่ายๆ มันตายเป็นการถูก
อ๋อมันแห้ง
ครับ
ยอดมันไม่ไม่ไม่แตก
เอาอย่างนี้ได้ไหมพ่อ พ่อลองสักต้นหนึ่ง
มันจังซี่นะครับผมสิว่าตามความเป็นจริงการร่องพอผมผมใส่แอร์บัด
นี่ครับแอร์บัส
แอร์บัดมันมันสิเวียนบ่ได้
อ๋อ
อืมอันไหนไม่รู้
อ๋อใช่ใช่นี่เลย
ครับ
กี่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 ลิตรเนี่ย
พันลิตรครับ
พันลิตร
ครับ
พันลิตรก็ อันนี้มันฝาหนึ่งเท่ากับเท่ากับหนึ่งร้อยลิตร
ฟ้า ตัวนี้ตามที่เบิ่งมาเพิ่นให้ประมาณหนึ่งถังครับตัวหนึ่งขวด
ขวดละถัง
คนละถัง
ขวดละพันลิตร
ฝาหนึ่งได้น้ำร้อยลิตร
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
สิบสิบฝา
สีฟ้าสีฟ้าน้ำดอก
สิบฝา
ครับ
ตัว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 นี้เพิ่นว่าตามที่เบิ่งเพิ่นใส่นี่คือว่า หนึ่งพัน ลิตรครับ
พันลิตรพันลิตรไม่ฮะอัตราใช้ที่ถูกต้องเลยนะ
ครับ
หนึ่งฝาเขียวต่อหนึ่งร้อยลิตร
หนึ่ง
นี่หนึ่งหนึ่งพันลิตรเท่ากับสิบฝา
หนึ่งพันกับสีฟ้า
อ่าสิบฝาเขียวนะ
สิบ
สิบฝาเขียว
ฟ้าก็สิบ่เบิด
สีฟ้าประมาณประมาณเครื่องขวดมั้งครับ
ก็ร้อยห้าสิบ
สิบฝาเขียวก็ประมาณประมาณ
ประมาณประมาณประมาณเครื่องขวด
ฝาหนึ่งนี่
แต่ว่าแต่ผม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 เบิ่งเขาใส่นั่นคือไอ้
ก็สองร้อยเจ็ดสิบ
ที่มันใส่ประจำนี่ซื้อจังไดวะเบิ่งตาม YouTube นี่
ห้าร้อยซีซี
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 แสดงว่าได้สองถังหมดเลยนี่
สองถัง
อ่า
เดี๋ยวสองถังเหรอ
อ่า
ค่ะสองถัง
เขาดอใส่
อ่า
ก็บ่เชิงสองถังดีเพราะว่ามัน
นะครับสองถัง
อ่า
อ่า
มันขาดอีกสี่สิบมิลลิลิตร
หนึ่งหนึ่งถังนะครับประมาณครึ่งขวด
สี่สิบสี่สิบ
อืม
มันเครื่องขวด
ซีซี
ครับ
อืม
อ่ะสวัสดี สวัสดีครับผม ยามาส่ง
ครับครับครับ
ครับ ครับครับ
มาเบิ่งดอกพร้อม
ครับ
อ่าถามว่าเพิ่นบ่ได้มา
บ่ได้มา ไหนไปถ่ายรูป
อ่าเบิ่งเบิ่งมันก็บ่บ่บ่ทันเท่าใดกำลังเริ่มเริ่ม แอร์บาดมันสิถือแค่รอบนอก
อืม
รอบรอบในลำต้นมันสิมันมันสิบ่ถือ
อืม
แต่ว่าต้องใส่สายอีกเทื่อนึงสิเพื่อสิลำต้น
ครับ
มันต้องสีสองระบบ
เรา อย่างผมนี่ ฉีดรอบคนรอบคนต้นรอบรอบดินเสร็จแล้วก็ลำลำต้นเลย
เราคุณต้องคือว่าซะ ครับ เขาใส่สายนะบ่ครับนะ
อ่า
อ่า
ใช้ใช้สายฉีดพ่นไปเลย
แม่น
ปกติสิต้นจะใส่ขั้นหนึ่งที่เป็นขีดสาย
สี สีต้นเพิ่นใส่ตัวนี้
อืม
แต่สีใบเพิ่นใส่ตัวนั้น
ได้ตัวนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ผมใส่สองระบบ
แยก
เหรอ
ครับ
แยกรถ
อืม
แยกเลย
เพราะว่าขนาดมันขับขับเฮ็ดผู้เดียวได้
ตอนนั้นผู้เดียวได้ครับประมาณห้าสิบนาทีแล้ว
อืม
ตัวนี้สี่ชั่วโมงครับ
โอ
อ้ืม
แต่ก่อนนี่ใส่แต่ก่อนนี่สีประมาณเกือบเกือบสองถังประมาณหกชั่วโมง
อืม
ต่อถัง
ต่อต่อเถื่อแต่ก่อนต่อรอบ
ต่อต่อครั้งอ๋อ
โอเค
ต่อรอบเพราะว่าแต่ก่อนแต่ก่อนมันสีละเอียดบ่ครับ
ต่อรอบ
ครับ
สีละเอียดก็ว่าสีทั้งลำต้นทั้งใบมันตรงประมาณเกือบเกือบสองสองถังแต่
อ่า
อืม
แบบในชั่วโมงนี้มันเฮ็ดแบบใหม่ใส่ตัวนั้นสีทั้งใบ
อืม
บัดนี้ตัวนี้เขาใส่สีแต่เฉพาะลำต้นโดยตรงมันก็ประมาณมันก็ประมาณสี่สี่ชั่วโมงตัวนี้
อืม
ครับ
ลำต้น
แต่ตัวตัวนั้นประมาณห้าสิบนาที
อืม
อืม
ยัง ยังไม่
กำลังวางระบบน้ำใหม่
โอ้สวน
เฮ็ดสองระบบให้เลาะว่าบ่ให้ออกกวางนะครับกำลังกำลังเฮ็ดสองเป็นสองเป็นสองระบบ
ให้วงแคบ
อืมให้แคบ
พวกวงแคบกำลังที่เป็นสองระบบ
จัก
ยังสามยังสี่เที่ยวบ่ทันแล้วอยู่
กี่กี่นาทีค่อยให้ช่วงเช้าเนี่ยพ่อ
ผมให้ช่วงนี้มันก็แล้วแต่อาการครับประมาณตั้งแต่ก็สิบนาทีหลายชุดคือสิบนาทีมือเว้นมือมันก็เบิ่งอาการมันดอกมันสิออกบ่มันสิเป็นยอดแต่มันสิออกยอดถ้าก็ให้ลดลงมาอีกประมาณแปด แปดนาที
อืม ต่อมื้อ
บ่ครับ
บ่มือ
วันเว้นวัน
พ่อบ่ได้ให้เป็นวัน วันเว้นวันแต่ว่าถ้าดินมันซุ่มแม่นบ่อ้าย
ครับ นี่นี่ฮะ
ดินมันซุ่มแม่นบ่พ่อ
ต้นนี้ต้นนี้ผมให้มาเสานี่
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวอื่นคือเวียน
เป็นไงเราหดตายโตบ่ได้นะตรง
ตายตัวบ่ได้ครับมันสิบอกตายตัวบ่ได้
อืม
เฮาก็ต้องเบิ่งของมันอีกเทื่อนึงว่ามันเป็นเป็นตาดอกมันสิเป็นตายอดนี่เป็นยอดก็มีต้องเป็นสีดอกก็มี
ตาดอกนี่ไงกำลัง
นี่มันมันต้องนี่ต้นนั้นขึ้นนี่ตัวนี้สิเป็นดอกตัวนี้สิเป็นดอก
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะเป็นยอดได้แต่คันอดน้ำได้ก็อาจจะเป็นดอกจังซั่นนะครับ
ค่ะ พ่อก็ฉีดบำรุง
ครับ
ดินโคน
ตัวนี้ต้องฉีดอันนี้
ค่ะ
นี่คือตัวนี้มันสิส่วนส่วนมากสิเป็นดอกกระเทิน
ตัวใดเป็นดอกจะเป็นขาวๆใสๆ
ก็มี เป็นขาวใสตัวนี้สิเป็นดอก
ค่ะ พ่อก็ พ่อ พ่อยังบ่ได้ลองใช้ไงเนาะต้นนี้
ยังยังบ่ทันได้ใส่ครับ
ยังบ่ทันได้ใส่
บ่บ่ทันได้ใส่เพราะว่าเขาก็เบิ่งมาประมาณปีนึงผมศึกษาอยู่ปีนึงปีนึงแล้วก็มาเบิ่งเขาว่ามันได้ผลแล้วก็เอามาลองเบิ่งก่อน
เออ
ก็มึงรีวิว
การลองการลองนี่ถ้าไปลองส่วนใหญ่มันสิลองลองบ่ทันได้ดอกคือว่าต้นทุนเฮาสิมันเฮาบ่มันกล้าเสี่ยงคักว่ายังไง
อืม
เฮาต้องลองต้นน้อยว่ามันได้ผลบ่
ค่ะ
หนึ่งมันได้ผลอย่างนึงแล้วโรคบ่มีเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ยอดแตกได้ตลอด
ค่ะ
ก็คือผ่านแค่นั้นถ้าต้นน้อย
อืม
ถ้าต้นใหญ่เนี่ยมันต้องใส่ปริมาณหลาย
อืม
เพราะว่าต้องลองต้องลองต้นน้อยถ้าต้นน้อยผ่านคือต้องสิกล้าใส่ต้นใหญ่นะครับ
พ่อก็ต้องฉีด บำรุงมันต้อง บำรุงดิน
ครับ
ลำต้นพู้นน่ะอ้าย เพราะว่าผิวมันจะงามอะนะ มัน
อืม
นี่นี่แต่ก่อนนี่ผมให้น้ำไก่มันเป็นในลักษณะนี้
จะแบบนั้นเดียวกัน อืม
แต่ว่าผมสมมติว่าผมเฮ็ดนะ
อืม
บ่ให้น้ำถือ
อ๋อ
ต้องดัดแปลงไปเลยครับต้องเฮ็ดดัดแปลงไปเลยแก้ไขไปเลยตัวนี้ถ้าน้ำยิ่งมากสิบ่ถึงนี่เพราะว่าเฮาใส่ไอ้
หมุนหมุนไปทางออก
สังกะสี
ทาง
บ่บ่ครับตัวนี้มันสิตัวนี้มันสิบ่หมุน หมุนได้แต่ใบแต่ว่าบัดนี้น้ำตีมาทางนี้สิบ่เพราะว่ามันฮอดหม้องนี้มันสิกั้น
อ๋อ บ่ถูกบ่ถูกลำต้น
สิบ่ถึงลำต้น
อืม โอ้ จักปีเกาะอ้าย แปด เจ็ด
แปดสิเข้าก็เอาเมษา
แปดปี แปดปี
ที่ที่ว่าเก่าปีมันไป
ตัวจะทำมาทำมาเก่าซะตีตีเก่าเลยล่ะ
เก้าปีเนาะ เก้าปี
เมษาเนี่ยคือฮอดฮอดขวบเก่า
ได้ได้ผลผลิตเป็นไงฮะ
ร้อยต้นนี่
ผลผลิต
ผลผลิตกับบ่ทันส่วนใดครับ
อ๋อ
กับ
ต้นต้นหนึ่งประมาณกี่ลูกที่ที่ได้ที่แล้วมา
มันปีที่แล้วนี่มันตั้งเบิดนี่มัน มันออกออกดอกดีแต่ว่ามันปีที่แล้วนี่ ว่ายังไงเฮียนใหม่ซะ
<laughs>
เฮียนก็ใกล้ว่าท่านจบ
เออ
มันก็เลยเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้คัก
ก็
ยังยังบ่ได้เต็มที่
ดอกออกดีแม่น
แม่นว่า
ดอกออกดีแต่ว่ามาเฮ็ดตอนเอาออก มันมาสลัดปีที่แล้วนี่
อ๋อ
ต้นมันส้มกว่านี้ปีกายบ่เป็นแนวนี้เด้
ต้นส้มกว่านี้
อืม
ปีกายนี่ มันจะเป็นลักษณะต้นนั้นน่ะ บ่สวน นั่นน่ะลักษณะต้นนั้น
อืม
ใบบ่มี
อืม
บาดนี้ตอนออกดอกมามันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงต้นบ่ได้
ค่ะ
ปีนี้ก็แถวๆนี้ก็ได้แต่บ่ทันดีต้นเครื่องก็สิดี
อืม
ต้นเครื่องสิดี
ชุดทึ่งน่ะจะต้นงาม
ต้นบ่ขึ้นแนวนี้
บ่ พี่ถ่ายเขาขึ้นไปข้างบนก็ได้
ต้นเครื่อง
ต้นมันจะสวย
ต้นเครื่องสีไข่ เฮ็ดไปก็ว่านั่นล่ะคนเฮาก็เริ่มเฮ็ด คนบ่แม่นอาชีพก่อนแต่ก่อนอาชีพคือเฮ็ดมันนะครับ
อ๋อมันสำปะหลัง
แม่นแต่ก่อนก่อนคือข้าวโพดมาล่ะ
อืม
ที่เฮ็ดมานี่ความรู้ก็เบิ่งจาก
ข้าวโพดก็มาเฮ็ดมัน
YouTube อย่างหลายกัน
ก็เรียนรู้จาก YouTube เอา
อืม
แล้วก็ เรียนก็แลก
ถ้ามันสำปะหลังพอเอาอันนี้แล้วก็ไปแช่เอาท่อนมันตัดท่อนมันแช่
แลกเปลี่ยนกัน
อืม
แช่น้ำใส่แค่ฝาขาวข้างใน
อืม
เนี่ย
ใส่ใส่น้ำแล้วก็ปลูก
ใช่ค่ะแช่น้ำเนี่ยแช่เอาฝาขาว
อ๋อ
ลองเบิ่งมันสำปะหลังเลยเนี่ย
มันสำปะหลังทุเรียนน้อย ทุเรียนน้อยละก่อนว่ายังไงคือทุเรียนน้อยก่อนทุเรียนใหญ่นี่ก็คือเว้านั่นแหละ
ค่ะ
เพราะใส่ของเขาสิใส่เทื่อสองเทื่อบ่ฮู้ผล
ค่ะ
แต่มันดีเดี๋ยวผมมีปลายางเดี๋ยวบ่ทันได้กรีดเดี๋ยวจะ
เออ
ไอ้ตรงมันมันต้อง
เอาไปลอง
ไปอย่าง
รักดูมึงตาหนามันน่ะนะหนายางมันกลีบมันจะนิ่ม
อืมเขาว่าสั่นละ
น้ำยางมันจะขาวน่ะนะพ่อ
แม่น
อืมฉีดต้นกับดินเลยเนาะ
ที่ดินที่ดินรอโค่นต้น
แม่น บำรุงบำรุงขึ้นไปแล้วก็
โอ้ยฉีดแต่ดิน
รอโค่นต้น
เลาะโคนมันขึ้นไป อยู่หน้าเหี้ยน่ะแต่ทุเรียนเขาก็มีสวนเดียว
เออสวนเบิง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 ตาม
หน้าเหี้ย
YouTube เนี่ยสวนอย่างกันเลยสวนเจเผือก
ค่ะอ๋อเจ๊เผือก
อ่าอ่า
โอ้
ระยอง
แม่น
เจ๊เผือกลุงตี
โอ้โหลุงตีอือเขาก็ใช้เขาก็ใช้ตัวนี้
นั่นละ สวนเจเผือก
<laughs> นั่นแหละลุงลุงตีเจ๊เผือกเนี่ยเขาใช้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยนี่ อืม ใช้ตัวเดียว
อ่าเป็นเราใส่ตัวเดียวแม่น
ค่ะ
ใช้ตัวเดียว
เจเจเผือกเราเจเจเผือกเราใส่ตัวเดียว
ค่ะตัวนี้ตัวเดียวเลยเจ๊เผือกอะ
ของเจ๊เผือกเนี่ยเขาจะใช้จะฉีดเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเลยแล้วใบเขาจะ
อ่า
เขียวแล้วก็งามมาก
แล้วพอเราไปยิงทำสวนมาล่ะ
อ่า
เราใส่เสื้อผ้า
อ่า
เล่าเบิ่งคนเดียวด้วยนั่นพอ
อืมแน่น ไม่ว่าจะใส่คนเดียว
<laughs> เออ <laughs>
แต่ว่าโอ้ยยอมครับยอม
เนี่ย
นี่ยิงในสวนได้ขนาดนั้นถือว่าสุดยอด
โอ้เขาเขาเก่ง
แต่ว่าเขามีลูกน้องเนาะ
เออ
เดี๋ยวขึ้นไปดูต้นข้างบนไหม
เก่ง
อ่ะเดี๋ยวหนูจะถือกล่องให้ก็ได้พี่ จะได้ซูมให้เห็น
กี่กี่กี่ต้นนะทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดสี่ร้อยครับสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบกว่าต้นนี่แหละ
ร้อยต้นโอ้ โอ้
แต่ก็ไม่ต้องนับดอกต้นมันสมก็มีนะครับเอาแค่สี่ร้อยพอ
ครับ
แค่สี่ร้อย
<laughs> แต่แต่ก็ปีปีคนผ่านผ่านมาก็ลูกติดทุกต้น
บ่ครับ บ่ติดทุกต้น
อ๋อเพราะ
หนึ่งในสี่
หนึ่งในสี่
ครับ
เพราะว่า
เออ
ต้นใหญ่นี่มันติดกับต้นอยู่มันประมาณร้อยต้นนะครับที่เป็นสวนใหญ่สวนก็เก้าปี
อืม
อืม
แต่ว่าสวนปีกายต้นนั้นมันเจ็ดปี
อ๋อเจ็ดปี
ครับผมเจ็ดปีมันก็
ออกดอกปีแรก
ต้นใดสมบูรณ์ก็เพิ่งออกดอกปีแรก
อ่า
อ๋อ ถ้านะ ถ้า บำรุงด้วยตัวนี้ ผมรับรอง
อืม
<laughs> รับรองเดี๋ยวเอาทดลองใหม่
ต้องลองครับต้องลอง
อ่าต้องเราต้องลองใหม่
ครับ
ว่าผลผลิตมันจะออกมายังไง
ครับต้องต้อง
แล้วลูก
ต้องลอง
แล้วลูกจะติดไหมเออ <laughs> ให้ต้องทดลอง
ช่วงช่วงไอ้ต้นนี้นี่มันฉีดได้ตลอดเลยบ่
ได้ได้ตลอด
ที่ได้ตลอด
อ่าได้ตลอดตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสองโมง
อืมบัดนี้ก็บ่
อืม
ถ้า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 ต่ำกว่าบ่ายสองโมงไปแล้วมันก็ มันก็คล้ายๆไงจะหลับแล้ว
น่ะมันนอน
<laughs> นะ
ครับเราจะเป็นช่วงช่วงติดดอกก็คือช่วงฟื้นต้นช่วง
ฉีดฉีดได้
ใช้ได้
ฉีดได้
ตลอดเลยฉีดได้ตลอดเลยไม่ไม่มีเว้นฉีดได้ตลอด
ได้ตลอดตัวนี้ใช้ได้ตลอด ตัวนี้ใช้ได้ตลอด
บำรุงดินบำรุงดินเสร็จบำรุงต้น ฉีดทั้งต้นทั้งใบ โรคจะไม่มีมารบกวน
อืม
ไม่ว่าโรครากเน่าราเน่าไอ้รากเน่าโคนเน่าอะไรทั้งหลายจะไม่มีมารบกวน
เสือทอบสอแทบบ่มี
ครับไม่มี
แสดงว่าฉีดฉีดเครื่องนี้ก็ได้เครื่องนั้นก็ได้
ได้
ได้เบิดได้เบิด
ได้หมด พืชสวนทุกทุกทุกอย่างได้หมดฮะ
ขอขอให้มันได้ขอให้มันดีครับ
ครับ
ถ้าดีแล้วเป็นยังก็
อ่า
ก็สิว่าหนึ่งแล้วราคาครับพอฟัง
อ่า
สองสองไก่มันเป็นชีวภาพ
ชีวภาพเออมันมันมันไม่มีไม่มีสารไม่มีสารพิษเจือปน
นะมันเป็นอันตรายกับเฮา อ่า ถ้ามันได้
เพราะว่าคนคน
คือคือเราเราฉีดไปไม่ต้องไปปิดหน้าปิดตา
แน่น
อ่าไม่ต้องปิดหน้าปิดตาเนี่ย
บ่อันตราย
อ่าไม่เป็นอันตรายอ่ามันบำรุง
อืม
บำรุงผิว
อ่าบำรุงผิวด้วยแล้วก็บำรุงต้น <laughs> ตัวนี้มันจะเพิ่มออกซิเจนเออตัวนี้มันจะไปเป็นสารเพิ่มทั้งทั้งทั้งดินทั้งอากาศพืชมันถึงเจริญเติบโตได้ดี
ต้นต้นเฮ็ดเอาปีใหม่ใบ
แต่ว่า ถ้าถ้าใช้ตัวนี้นะออกออกลูกออกลูกระหว่างที่มีมีลูกแล้วก็พอตัดลูกไปแล้วปกติเนี่ยมันจะโทรม
อ่าแม่น
ต้นมันจะโทรม
แม่นครับช่วงนั้นช่วง
ใบมันจะเริ่มร่วง
ครับแล้วก็มันมันสิหลายอย่างครับช่วงนั้น
จะโทรม อ่า
หนึ่งโรคต้องเบียด
อ่าอ่า
สองต้องการอาหาร
อ่า
สามต้องต้องต้องฟื้นต้นว่าต้นต้นมันโทรมมันบ่ล่ะ
อ่า ใช่ใช่แต่ถ้าใช้ตัวนี้มันจะไม่โทรม
มัน จังสิเดี๋ยวลอง
ใบก็จะไม่ร่วง
ต้น ต้นต้นใหญ่
มันสามมันสามารถมีดอกต่ออีกชุดหนึ่งได้เลย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะเพราะเราถ้าเราฉีดดินฉีดลำต้นบำรุงเนี่ยมันจะไม่ร่วงไม่โทรม
ครับ
เออเพราะว่าไปมาเยอะละหลายสวนทั้งทั้งระยองทั้งชุมพรอะไรผมไปมาหมดละ
ครับ ส่วนมากมีสิทั้งใต้ครับทั้งตอนออกแหละครับใช่
อ่าใช่ใช่ที่เขาใช้เยอะๆนะทั้งแถวชุมพรสุราษฎร์
ครับ
ที่ระยองตราดจันทร์
อืม
เนี่ยตอนนี้สวนใหญ่นะที่ใช้
ใส่ส่วนใหญ่แต่ว่า
บางบางสวนบางสวนนี่เขาแบบโอ้ยรากเน่าโคนเน่าเตรียมทิ้งสวนพูดง่ายๆเออ
แต่ว่าก็เห็นแต่ว่าม่วน
พอพอมาเจอตัวนี้
ม่วนอื่นสวนอื่นนี่ผมเห็นเขาใส่เขาอาจจะใส่ซับก็บ่ได้แต่ว่าแต่ก็สวนที่เราว่าเราใส่แต่ตัวนี้เบิ่งสวนเดียวนั่นล่ะ
ฉีดเกลี้ยงหมด ครับ ครับ
สวนที่เผือกกว่านั้นล่ะ
อ่าเจ๊เผือก
เราว่าเราใส่แต่แต่ตัวนี้แล้ว
อ่าเจ๊เผือกไปดูดิโอ้โหใบเขียวปัดเลย
ก็งามของเราอยู่ทุเรียนสี่ปีสี่ปีกว่า
งาม นะ ครับสี่ปีนะได้ได้ผลเยอะผลผลิตเยอะ
อ่า
ผิวผิวไอ้ลูกเนี่ยมันจะบางเนื้อมันจะ
เปลือก
เนียนละเอียด
เปลือกบาง
รสชาติจะอร่อยอืม
แสดงว่าเป็นสวนที่เห็นผลชัดเจนที่สุด
เปลือกบาง
ชัดเจนอันนั้นชัดเจนเขายอมรับเลยว่าใช้ตัวเดียวใช้ตัวเดียวอันนั้นเขาใช้ตัวเดียว
อืม
เห็นผลชัดเจน
ของเขาเขามาเบิ่งเขามาเห็นกับว่าใบบ่ใหญ่หนึ่งแล้วก็เป็นก้านธูปหนึ่ง
อ่า อ่าการทูบนี่แหละที่เขารักษาไม่หายเนี่ยใช้ตัวนี้ตัวเดียวหายเนี่ยพวกจะเป็นการทูบพวกมันก็มัน
ก้านธูปนี่มาฉีดเขาฉีดรอรอรอบ้านนะสิถ้าเป็นตัวนี้มันกล้าฉีดครับเพราะมันมันเคมีคือช่วงอากาศแปรปรวนคันมีลมมีหยังเนี่ยถ้าใส่เคมีผมบ่กล้าใส่จังหวะเป็นแนวนี้แถวนี้
อืม
ตลอดนี้
อืม
ว่าต้องเว้นเว้นบัดมันมาเป็นแล้วจะมาใส่ที่หลังนี่มันเอาบ่ทันนะครับ มันเอาบ่ทันแล้ว
มันฉีดมันฉีดได้เลยเพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่สาร
แม่นแต่แต่คือคือตัวนี้คือตัวนี้มันเคมีมันใส่ได้นะครับ
มันไม่ใช่สารเคมีมันไม่ใช่สารเคมีมันฉีดได้เลย
ดอลบานบ่บ่กล้า
เราเราเราฉีดก็ไม่ต้องปิดปิดปากปิดจมูก
อ่า
<laughs> มันดีตรงนี้แหละ <laughs> นะเออ โอเคก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ที่ให้ข้อมูลกันแล้วเดี๋ยวมามาทดลองใช้กันดู
ครับครับ
นะว่ามันจะเห็นผลยังไง
ทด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 ลองไปประมาณ ทุเรียนหน่อยผมประมาณ ตกแรงกันหนาก็หูหรอกครับ
อืม
ตกแรงก็หูเพราะว่าผมผมผมใส่ประจำทุเรียนหน่อย
อ่า ใช้ตอนตอนนี้ใช้ทุเรียนเล็กก่อน
แต่ทุเรียนเล็กครับ
อ่าใช้ทุเรียนเล็กก่อน
อีกสองเดือน
มัน อ่าเดี๋ยวมันมี
เรามาติดตามผลงาน
มันมีผล
ก็ได้ครับก็ได้
อ่าเออมันมีจะมีผลแตกต่างกันยังไงนะแล้ว
จังว่าเบิ่ง แม่น เพราะว่าตัวนั้นผมบ่ได้ใส่เคมีผมบ่ได้ใส่
อ่า
ผมใส่แต่ตัวนี้ลองเบิ่ง
อ่าตัวนี้ตัวเดียวนะอ่าเดี๋ยวลองดู
กระเสริมกระเสริมไอ้เคมีชีวภาพหน่อยหนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงใช้ได้ไม่เป็นไรเอาไม่ไม่ไม่ได้
เคมีสภาพคือปุ๋ย คือปุ๋ย
ไม่ได้ใส่หลาย
จะไม่เป็นไรเราก็ใช้
ตั้งดินง่ายๆ
ทั้งดินทั้งนั้นใช้ได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ว่ากันนั้นเนี่ยเอาตัวนี้มันจะมาช่วยส่งเสริมให้ตัวนั้นทำงานได้ดีขึ้นเออ
ครับ ก็ใส่แล้วกำลังใส่ว่ามันได้ผลแบบจังค่อยว่าตัวใหญ่ต่อไป
อ่า
เอาเอามาลองแล้วครับมาลองแล้วคือว่ามาลองแล้ว
ครับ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  อ้าวสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับแล้วถ้าเกิดมี คนที่ดู YouTube ไปแล้วว่าอยากอยากจะมาชมสวนอยากจะมาเที่ยว
สวนผมต่อเปิดตลอดครับสวนผมเปิดตลอดครับ
มาดู เปิดตลอดเนาะอาจจะบอกบอกโทรศัพท์บอกชื่อให้หน่อยสักหน่อยได้ไหม
เอาเบอร์โทร
อ่า
ไม่โทษผมมา
ครับเบอร์โทรใครก็ได้อ่า
เอาเอาตัวนี้ละ
สำหรับติดต่อง่ายๆ
เพราะว่าผมน่ะมัน มันเขาบอกไทยมากผมบอกไทยบ่เป็น
เออ
<laughs> ผมคนอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็มัน
ไม่เป็นไรอ้าวบอกบอกชื่อ
โอเค เบอร์โทร เบอร์โทรอยู่สวนนะครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ อ่าชื่อชื่อครับ
ชื่อบุญโฮมกันเลยครับ
บุญโฮมเนาะอ่าบุญ
บุญโฮมครับผม
เพราะว่าเขาเขาสิเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับ
โฮม อ่า อ่า
ผมเล่นบ่เป็นว่าไง
อ่า <laughs> ไม่เป็นไรนะ
<laughs> ผมคนโบราณ
ครับ
<laughs> เล่นเฟซบ่เป็น
แล้วช่วง ที่ทดลองดูเนาะว่าว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วแล้วก็ทาง ผู้ชมนะครับอยากอยากจะสนใจว่าเออทดลองไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงนะอยากสนใจโทรมาสอบถามได้
ครับครับ
บุญโฮมเนาะเบอร์เบอร์บอกเบอร์อีกทีที่
ฮะ
ศูนย์เก้าแปดครับเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
อ่า ครับนะแล้วโทรโทรมาสอบถามกันได้นะครับว่าหลังจากใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงผลเป็นยังไงเนาะนะครับแล้วเรามาติดตามกันแล้วผมก็จะมาติดตามด้วยว่าหลังจากใช้
ครับ ครับ
ทดลองมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมจะคอย
ครับ หลังจากใส่เบิดสองขวดที่ผมซื้อมาใส่แล้วนี่จะเป็นจังไดเดี๋ยวหูผลนะครับ
อ่าอ่าครับครับเออเออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามกัน
ครับครับ
ครับ ถ้าเกิดมีผู้สนใจอยากจะได้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับโทรมาหาผมก็ได้ครับ ผมณัฐวุฒิครับศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลกัน นะครับที่สวนนี้
สวนลุงบุญโฮม
สวนลุงบุญโฮม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่สวนพี่สวนพี่บุญโฮมสวนพี่
ลุงพุทธาลุงพุทธา
สวนส่วนมากเขาจะเอาซื้อผมนะครับสวนพญายพุทธ
บุญโฮมนะ เออ สวนผู้ใหญ่พุทธอ๋อสวนผู้ใหญ่พุทธเออเออเออมาสอบถามเขาก็ได้เนาะว่า
ครับ
ทางเข้าทางไหนทางอะไรยังไง
แต่ว่าเบอร์เนี่ยเพราะยังเพราะว่าเขาเล่นเฟซเป็นเล่น
อ๋อเขาเล่นเฟซเล่น
เล่นไลน์เป็นนะครับ
อ๋อเล่นไลน์
ผมนั้นได้แค่โทรนะครับ
<laughs> ติด อ่าฮะติดติดติดต่อติดต่อง่ายนะพี่บุญโฮมนะนะครับ โอเควันนี้ทางบริษัทกรวัน farm นะครับ
ครับ
ของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยต้องขอขอบคุณครับที่มาให้ข้อมูลกันนะต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับเดี๋ยวครับ